สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการรักษาฝ้า โดยส่วนตัวของผมเองนะครับ บางคนอาจจะไปปรึกษาคลินิกเสริมความงาม เขาอาจจะแนะนำให้ใช้เลเซอร์ ฉายแสงเพื่อรักษาฝ้าก็ได้นะครับ แต่ของผมใช้ครีมรักษาฝ้านะครับ อันนี้เป็นครีมที่ได้มาจากคลินิกศัลยกรรมที่ผมทำงานอยู่นะครับ เป็นตัวนี้ในแบรนด์ไม่มีขายนะครับ เพราะว่าการใช้ครีมทาฝ้าเนี่ย คนที่ใช้จะต้องเลี่ยงแดดโดยไม่ให้โดนแดดเลย เพราะว่าครีมกับแดดจะไม่ถูกกัน บางคนใช้แล้วมันอาจจะทำให้ฝ้าลามเป็นมากขึ้นก็ได้นะครับผม อันนี้เป็นครีมรักษาฝ้าที่ซื้อตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ อันนี้ผมก็ใช้อยู่ แล้วก็มีป้องกันแดดนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ใช้แล้วก็รู้สึกดีขึ้น ส่วนมันจะเข้ากับสินค้าในแบรนด์ของผมยังไงก็คือ เจลล้างหน้าตัวนี้นะครับ กับเซรั่มหน้าใสตัวนี้ ใช้ทุกวันใช้เป็นประจำเช้าเย็นนะครับ นี่ล้างหน้าเสร็จแล้วแล้วก็ทาเซรั่มหลังจากล้างหน้าทุกครั้งนะครับ แล้วก็ค่อยมาใช้ครีมตัวนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ